นี่คือการปล้น
เดี๋ยว เป็นโจรเหรอ
กูเป็นโจร
โอ้โห ใส่เพชรใส่ทองขนาดนั้นดูตรงหูยังมีมุกเลยจะมาปล้นเราแล้วดูสภาพพวกเราดิไม่มีอะไรให้ปล้นหรอก
ไม่มีฮะ
มีเงินหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับ
ทำไมมี ฆ่าแม่งมัน
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เราหลงมาอยู่ในขบวนการอะไรเนี่ย
มึงไม่ต้องกลัวถ้าไม่กลัวกับหลานอยู่อ่ะ
ช่วยกันนะ
มึงแน่เหรอ
เออ
ไอ้หนู ท่องตามอานะลูก1 2 3วิ่ง
เอ้ย
ว่าไปแล้วครับอยู่ไม่ได้
เข้ามา
อ้าวเย
เอ้ย้ โอ้โห
องค์ราชบุตร
ไอ้
เฉลิมรัตน์ต้องฝ่าวงล้อม
เข้ามาดิวะ เอ้ย
เอามา
เรากองโจร
เอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าที ช่วยข้าด้วย
โอ้ เฮ้
สุวรรณศรี
ไปลูก
เสียง
ช่วย
ไป
ร้องขอความ
ด้วย
เฮ้ย
ช่วยเหลือ
ไปลูก
เฮ้ยเดี๋ยวควย
ช่วยข้าด้วยเร็ว
ควยเขียว
จากราชบุตร
ไอ้ช่วย
เขียวมานี่ก่อน
เฉลิมรัตน์
ช่วยด้วย
มีอะไร ควย
เพื่อน เอ้ยช่วยด้วย โจร เข้ามาดิวะ ช่วยด้วยเว้ย
หนีกูไปไหน
เฮ้ย เฉลิมรัตน์ ควย
ไอ้
เพื่อน
เฮ้ย
ไอ้พวกหมารอบกัด เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรเลย
มานี่ก่อน
ว่าดาบประดาบประทัดดาบก็รู้ทราบทันที
แม่นางทำไมใจร้ายแบบนี้
วันนี้เป็นดาบ
อ๋อนี่เป็นมอนละ
เฮ้ย ลิเกมอนนี่หว่า
ลิเกมอน
แม่นางพ่อ
ร้องเป็นมอนเลย
เขาเป็น มหาโจร
เห็นลูก
วันนี้เป็นดาบนะพี
บอกแล้วอย่ากินเยอะ
เล่น่เสียง
จึงเกิดมี ความเชื่อ
มันกินเยอะ
แม่งเล่นเสียง
เราอยากจะออกปากถาม
มีผัวมอนแน่
ว่าทำไม ทั้งงามทั้งหล่อหรือติดแม่ ติดพ่อ
หมาหมูนี่หว่า
หรือเป็นจากน้อง
เฮ้ย
จากเนื้อหรือเป็นลูกไม้ที่ใครต้น ที่ล่วงหล่น
เห็นไหม
จากเครือ
แบบนี้มึงหลอกว่ะเชื่อกู
ขอบใจ มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า
โจรอะไรตะบูยาวขนาดนี้
ถอยไป
มองดูขุนโจรมาเหตุส่วนรูปร่าง
เฮ้ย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 
ของควรเคารพ
หายนี่จับตัวเยี่ยวดีไหมมึงเนี่ย
เมื่อสายตา
จัดการมันเพื่อน
มาประสบ แทบค้นไม่พบ ว่าเป็นเสือมองดูอารมณ์
เป็นใคร
อร่วย
เฮ้ย
เสมือนเคยช่วย
อย่าหนีดิวะ
เหลือกัน เหมือนเรานี้ กับเขานั้นเคยมี สัมพันธ์ช่วยเหลือ
เมื่อคืนผมฝัน
ตอนที่ข้าสู้ กับมัน
อ๋อ
พี่กล ฝันว่าขี่รถยนต์เล่นไม่หยุด
โอ้โหฝันอีกแล้ว
ฝันว่าขับรถชนประยุทธ์
โอ้ยไอ้จิพายไม่เกี่ยวกับมึง
เออ
โอ้โหร้องอะไรเนี่ย
มันตีจริงจังโน่นทางโน้นชิบหาย
อยู่นี่
อะไรอ่ะ
ประยุทธ์อะไรไม่ใช่
มันไม่เกี่ยวเลย
ประยุทธ์อเนกลาภ
มึงไปร้องอะไรประยงประยุทธ์อ่ะ
พี่แบงค์ใจเย็นพี่แบงค์
ไม่ต้องไปยุ่งกับประยุทธ์
เอาไม่เกี่ยวร้องไป
เกี่ยวกูไม่ใช่ประยุทธ์กูเป็นฮุนเซน
เฮ้ย
วุ้นเส้นวุ้นเส้น
ไอ้วุ้นเส้น
เออ ตอนที่เขาสู้ กับมัน
มันโดนคนเดียวนะ
แม่พวกมึงไล่ฟันไล่ตี
ระวังตัวด้วย
ถ้ากูเป็นดาบ นะพี่
เก่งเหลือเกินมึงเนี่ย
มึงคง ทางเรือ
เหี้ยแสบไปหมดแล้ว
กูขอ <laughs> ก็มึงขยันลำเหลือเกินกูขอสู้ กับมึงอีก
ระวังตัวเพื่อน
สู้แบบถึงพริกถึงเกลือ
คุย จัดการมัน
ฆ่ามัน
มันไปไงวะไปทางเอ้ย
ไอ้ควายระวัง
เฮ้ย
สู้เขาไอ้ควายเอ้ยอย่าไปยอมแพ้เขา
โอ้โหเก่งเหลือเกินไม่น่ามาช่วยเลยมึงก็เก่งนี่หว่าเนี่ย
เข้ามา
ไปเลย
ไปหาเรื่องมา
อะไรวะ
เออ
ฆ่ามาเลยเพื่อน มันจะทำร้ายเรา
เออ
เฮ้ย
เหรียญสิแก้ว
อะไร
เหรียญสีแก้วโอ้ย
เฮ้ย
เหรียญสีแก้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เหรียญสีแก้ว
คุย อย่าคุย
เหรียญสีแก้ว
ไอ้คุย
โอ้ย
อย่า
ปล่อยนะ
ไอ้คุย
อะไร
เฮ้ย
โอ้
ไอ้คุย
ไอ้คาคูเลนเจอร์
โดนเข้าแล้วดูหูมันเยาะเย้ยมึงด้วย
โอ้
แม่งพลิกเป็นนี่หว่า เป็นไง
อังเคิลหลอกเขาแล้ว
<laughs> อังเคิลไหนล่ะ
โอ้ยคาคูเลนเจอร์มึงยืนดีๆดิ
โอ้ย
มึงช่วยยืนดีๆดิ
มึงไม่ช่วยกูอะ อะไรมึงใส่ชุดอะไรเนี่ย มึงใส่ชุดอะไร ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
เออ
นี่คืออะไร อันนี้คือหัวใจ
หัวใจ
เออ
อันนี้อ่ะ
เออ
นี่อ่ะ
อ๋อ
เจ้า
<laughs> ออกดังไม่ได้
มานี่เลย
นี่
มึงนี่ตีกูแสบมาก
ไปยังไงอ่ะถึงถูกโจรไล่ปล้นไล่ฆ่ามาแล้วไอ้นี่ไม่ช่วยเพื่อนเลยไง
เนี่ยคำว่าเพื่อนเนี่ยมันดูกันตรงนี้แหละยามลำบากเนี่ยมึงให้กูรับหน้าคนเดียว
กูอยากจะช่วยมึงนะเพื่อน
เออ
แต่กูโดนบีบลังเอาไว้
บีบร่างอะไรอ่ะ
ใครเขาบีบมึง
มันกดทับกูอยู่
เอางี้ปลอดภัยก็ดีแล้ว
อึดอัดวะ
เรามีเรื่องอยากจะบอกทุกคนเรากลับไปบ้านเนี่ย
มึง
เรื่องอะไรวะ
ไปรู้ความจริงมาว่าเราไม่ใช่เพศสามัญชนคนธรรมดา
เป็นใครเลย
เราเป็นเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ถวายบังคมฝ่าบาทพระองค์ท่านเป็นเจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้น
ยังไม่โดนตัวกระหม่อมฉันกระหม่อมฉันต่ำเกินไป
ไม่นะ
เขาเป็นเจ้านะ
เป็นเจ้าก็ไม่บอก
ฉันเป็นราชบุตรแห่งเวียงฟ้านคร
เราก็มีความจริงจะบอก เราก็เป็นเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เสสังมคลายาจามิ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงนี่
ในเมื่อทุกคนบอกความจริง เราก็มีความจริงที่จะบอกแท้ที่จริงแล้ว กูก็เป็นเจ้าเฮ้ย
เฮ้ย เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เจ้าปกเด้ง วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวเรามากับหลาน
ใครอะ
เฮ้ยแล้วมึงเป็นใคร
มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใคร
โอ้โหพ่อใหญ่แน่
เอาแล้วเดี๋ยว
พ่อมึงเป็นเจ้าเหรอวะ
เป็นเอก
เอะอะก็เลยจะทูด
พ่อมันเป็นเอด ดีใจกับพ่อมึงด้วย
แล้วน้าเป็นไหมน้ามันอะ
อร่อย
แล้วอาละอา
อาคนนี้
อ๋อ
อาคนดี
ดีหมดมีพ่อเลียวคนเดียว มึงนี่ดีมากเลย
เอาละฉันขอบใจเพื่อนๆมากแล้วไปไงมายังไง
วันนี้ฉันต้องการจะมาพึ่งบุญฉันอยากจะขอกองกำลังทหาร